การเลี้ยงนกกรงหัวจุกถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ผูกพันกับชาวใต้ ผู้เลี้ยงต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการสังเกต การเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพื่อเรียนรู้ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของนกแต่ละตัว ผู้เลี้ยงนกส่วนใหญ่นิยมนำนกมาแขวนไว้กลางแดด เพราะจะทำให้นกมีความแข็งแรง และทนต่อการตากแดดเป็นเวลานานๆในการแข่งขันได้ โดยนิสัยชอบต่อสู้กัน ตามธรรมชาติของนกกรงหัวจุก การแขวนกรงของมันไว้ใกล้ๆกัน จึงเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง ที่ช่วยกระตุ้นให้นกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา นอกจากการใส่ใจพิถีพิถันในการเลี้ยง การทำกรงก็นับเป็นศิลปะที่อยู่คู่กันมาโดยตลอด มีการผลิตที่ประณีตสวยงาม ถือเป็นงานศิลป์ที่ต้องการเวลาและรายละเอียดเป็นอย่างยิ่ง ความสุนทรีย์ของการเลี้ยงนกและการประดิษฐ์กรงล้วนก่อให้เกิดความสุขทางใจ เหมือนกับเนสกาแฟ ทรี อิน วัน ที่ให้ความสุขผ่านรสชาติกลมกล่อม และกลิ่นหอมกลุ่นในทุกช่วงเวลา